กลุ่มวัยรุ่นกว่าร้อยคนรวมตัวเที่ยวไม่สนใจโควิด สิบเก้า แถมเย้ยประกาศจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ห้ามชุมนุมมั่วสุมค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะที่สภ.โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม พันตำรวจโทชัดชัยไหมวัฒนา รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.โกสุมพิสัย ก็ได้นำเด็กวัยรุ่นที่ได้จับกุมมา สามสิบ ราย และรถจักรยานยนต์อีก ยี่สิบ คัน มาจากถนนบริเวณสันอ่างเก็บน้ำห้วยขอนสักตำบลดอนกลางอำเภอโกสุมพิสัย หลังจากที่นายอุดมสุวรรณดี กำนันตำบลวังยางอำเภอโกสุมพิสัย ได้โทรศัพท์แจ้งว่ามีเด็กวัยรุ่นมาชุมนุมกันพร้อมรถจักรยานยนต์กว่า เจ็ดสิบ คน ตามถนนสันอ่างเก็บน้ำที่มีความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเศษในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญโดยได้มีการเข้าไปตักเตือนแต่ก็ไม่ยอมแยกย้ายทางด้านกำนันจึงได้โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาทำการจับกุมเด็กวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวเมื่อได้รับแจ้งทางเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายนะคะจึงได้รวบรวมและจับกลุ่มวัยรุ่นมาได้แค่บางส่วนพบเป็นเด็กอายุตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบแปด ปีเป็นส่วนใหญ่นะคะมีเกิน สิบแปด ปี ห้า คนและมีหนึ่งคนมีกัญชาในครอบครองจึงได้นำส่งดำเนินคดีต่อไปจากการสอบถามเด็กวัยรุ่นก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้มาจอดรถจักรยานยนต์กันเป็นจุดๆนะคะบนสันอ่างเก็บน้ำตั้งแต่ในช่วงสงกรานต์เพราะไม่มีที่เล่นน้ำจึงได้นัดกันทาง เฟซบุ๊ก เพื่อมาพบปะกันจะมีบ้างบางกลุ่มที่จะมีการขับขี่รถจักรยานยนต์โชว์หรือมาแข่งรถจักรยานยนต์กันบ้างจำนวนรถจักรยานยนต์ที่มากันไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันต่อวันจำนวนคนมากกว่าร้อยคนค่ะ